ชาบูที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะเนื้อวัวอะไรแบบ รีวิวชาบูที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ
Hot Pot บาร์บีคิวค่ะ
Hot Pot บาร์บีคิวแปะชื่อตรงนี้ <laughs> การกินชาบูครั้งแรกในเมืองแขกนะคะ ที่มันไม่มีหมู เหมือนไหตี้เหล่า แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาลองชิมรสชาติก่อนว่าเป็นยังไงเนื้อวัวอะไรแบบนี้ ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดอะไรทั้งนั้นกินอะไรก็ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ คิดถึงจิ้มจุ่มไม่ไหวแล้ว แล้วก็เลยแบบลองกินชาบูเมืองแขกซะหน่อยว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ feel นี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นย่างด้านนี้นะคะแล้วก็เป็นหม้อเลือกน้ำได้2อันแบบนี้ ก็มีน้ำจงน้ำจิ้มตักตักตักอะไรเหมือนไหตี้เหลานั่นแหละ feel นั้นเพราะว่าอาหารเนี่ยคือเราก็เดินตักเองนะคะ ก็จะมีซีฟู้ดแล้วก็มีพวกเนื้อวัวมีกุ้งมีปลาหมึกมีปลาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แช่ไว้ในตู้แช่แข็งทุกคน แล้วมันก็จะยากนิดนึงเวลาแบบว่าแงะขึ้นมาอย่างเงี้ยปุดปุด ลองชิม โอจาง มีความจางๆ แต่ว่าเรื่องความเผ็ดอะโอเค แต่ว่ามันไม่ได้เข้มข้นเหมือนหม่าล่านมก็คือแต่ว่าความเผ็ดอะโอเค ก็คือพอกินได้หายคิดถึง คือให้หายคิดถึงไปนิดนึง
ขยะมีเยอะมากเลยนะแบบ
ปกติไม่เป็นคนไม่กินเนื้อวัวเพราะมันมีกลิ่นใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยพอมันลวกลงไปในหม่าล่าใช่ปะมันก็แบบ ไม่ได้เหม็นหรือว่าอะไร เราให้เขาเพิ่มระดับความเผ็ดแบบ สะใจมากก็คือใส่พริกอีก2ก้อนใหญ่ๆเลย บุ้มลงไป ในราคา 990 พวกซีฟู้ดวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เนื้อมันแบบเบิ่มๆมาทุกคนคุ้มค่าหายคิดถึงอร่อย โอ้อร่อยวะ นะคะเราก็จะมารีวิวในด้านของการบริการ เต็มร้อยให้ล้าน ทุกคนเขาบริการดีมาก แทบจะมาอุ้มฉันกินอยู่แล้วทุกคนคือเหมือนเขาคอยจ้องเราแบบคอยจ้องเราโดยเฉพาะว่าพอเห็นจานว่างปุ๊บเขาจะเข้าชาร์จทันทีแบบว่ากินเสร็จยังกินเสร็จยังเปลี่ยนกระดาษไหมอันนี้ไหมเป็นไงบ้างโอเคไหม ประทับใจตรงนี้ <laughs> ดีดี คือเราเดินตักเองแล้วทีนี้แบบว่า ตอนที่เราเดินไปตักใช่ปะเขาก็แบบแทบจะมาอุ้มอยู่แล้วแบบอย่าถือจานเองอย่าเอามาให้ฉัน <laughs> เดินถือจานฉันมาแล้วฉันก็เดินตามเขามาอีกทีหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราถือเองก็ได้แต่ว่าจะว่าแบบพนักงานเขาก็น่ารักที่นี่ตลกมากทุกคนบริการเต็ม10 <laughs> เลิศ service ที่1
ใช่
ฮะ
ช่องพี่ชาย
อ๋อ
Big fan
Thank you you so nice. อยู่ดีๆก็มี big big fan
เสียงโทรศัพท์เขาก็ดังเลยอะไรเนี่ย
คลิปออนปีหน้า มามี่เป็นยังไงชิมแล้วอธิบาย
อร่อยเลย
ภาษา
ให้เลย
กูด เห็นไหมเขาชอบมาถามเลยเห็นไหม กลัวเราไม่มีความสุขขนาดนั้นเลย คืออยากให้เรายิ้มตลอดไป เขาอยาก make sure ว่ามันโอเคของจริง แล้วก่อนหน้านี้คือเราไปออกกำลังกายกันมา
เพื่ออะไร
เพื่ออะไร?